ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สำหรับหลาย ๆ คนเนี่ย บ้านก็คงเป็นการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแผนประกันที่ชื่อว่า Master Home ของ Allianz กันครับ มาดูกันเลยว่าแผนนี้จะเข้ามาช่วยปกป้องสินทรัพย์ชิ้นที่สำคัญที่สุดของเราได้ยังไงบ้าง คือเราก็รู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าเรื่องไม่คาดฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ แค่พายุเข้าหนัก ๆ สักครั้ง หรือเกิดไฟลัดวงจรนิดเดียวเนี่ยก็อาจจะสร้างความเสียหายแบบมหาศาลได้เลย เพราะฉะนั้นการมีแผนป้องกันดีๆ ติดตัวไว้นี่เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ แล้วไอ้เจ้าแผนประกัน Master Home เนี่ยเขาก็ออกมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้เลยครับ คือเป็นแผนที่ให้ความคุ้มครองที่ค่อนข้างจะครอบคลุมเลยนะ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำความเข้าใจง่าย แล้วก็เข้าถึงไม่ยากด้วย และที่พีคก็คือความคุ้มครองทั้งหมดนี้เนี่ย เบี้ยประกันเริ่มต้นแค่ปีละ 1,190 บาทเท่านั้นเองครับสำหรับแผนที่ชื่อว่า Master Home Plus One นะคะ ถ้าลองหารดูโอ้โห ตกแค่วันละประมาณ 3 บาทนิด ๆ เอง แลกกับความสบายใจในการปกป้องบ้านทั้งหลังของเราครับ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องดูความคุ้มครองกันเลยดีกว่า มาดูกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย ส่วนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกรอบป้องกันพื้นฐาน ที่ไม่ว่าจะเลือกแผนไหนของ Master Home ก็จะมีให้เหมือนกันหมดครับ ในความคุ้มครองพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะครอบคลุมภัยหลักๆ ที่เรามักจะกังวลกันอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ อย่างไฟไหม้ ฟ้าผ่า ลมพายุ หรือแผ่นดินไหว ไปจนถึงอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันอย่างการระเบิด หรือแม้แต่ความเสียหายที่เกิดจากรถ หรือเครื่องบินมาชน เรียกได้ว่าเป็นเกราะป้องกันด่านแรกที่สำคัญมากๆเลยครับ แล้ววงเงินล่ะ เขาให้เท่าไหร่สำหรับตัวบ้านแล้วก็ของในบ้านนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย วงเงินจะเริ่มต้นที่ 500,000 บาทครับ แล้วก็ยังมีวงเงินสำหรับภัยน้ำท่วมโดยเฉพาะให้อีก 20,000 บาทด้วยนะ และที่น่าสนใจคือยังครอบคลุมไปถึงกระจกที่ติดอยู่กับตัวบ้านด้วยอีก 5,000 บาทครับ แต่เดี๋ยวก่อน ความคุ้มครองยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผลประโยชน์เพิ่มเติมที่เขาใส่มาให้แบบอัตโนมัติเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดเหตุจนบ้านเสียหายแล้วอยู่ไม่ได้ขึ้นมาจริง ๆ แผนนี้จะช่วยค่าเช่าที่พักชั่วคราวให้ด้วย หรือแม้แต่ของใช้ส่วนตัวที่เสียหายไปก็ยังได้รับความคุ้มครอง ไม่เว้นแม้กระทั่งของมีค่า อย่างงานศิลปะ หรืออุปกรณ์ทำงานอย่างแล็ปท็อปด้วยครับ เอาละครับ พอเรามีกรอบป้องกันพื้นฐานที่แข็งแรงแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ถึงเวลามาเลือกอัปเกรดกันบ้าง ในส่วนที่ 2 นี้เราจะมาดูกันว่าแผนที่เรียกว่า plus ต่างๆ เนี่ย จะช่วยเสริมความคุ้มครองให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไปได้ยังไง เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะ ลองดูตารางเปรียบเทียบระหว่างแผน plus 1 กับ plus 3 นี่สิครับ จะเห็นเลยว่าวงเงินความคุ้มครองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบชัดเจนมาก อย่างความรับผิดชอบต่อบุคคลภายนอกนี่กระโดดจาก 500,000 เป็น 2 ล้านบาทเลยนะ หมายความว่าถ้าเกิดเหตุในบ้านเรา แล้วดันไปสร้างความเสียหายให้เพื่อนบ้าน วงเงินที่สูงขึ้นก็จะช่วยให้เราอุ่นใจได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้าง กราฟนี้จะแสดงเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายเพิ่มต่อปีสำหรับแต่ละแผน plus ครับ จะเห็นว่าการขยับจาก plus 1 ไป plus 3 ด้วยเงินที่เพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 1,500 บาทต่อปีเนี่ย เราจะได้วงเงินความคุ้มครองที่สูงขึ้นหลายเท่าตัวในหลาย ๆ ด้านเลยนะ อย่างที่เราเห็นในสไลด์ก่อนหน้านี้ ซึ่งก็น่าเอาไปคิดดูเรื่องความคุ้มค่าเหมือนกันครับ คือการเลือกประกันเนี่ยมันก็ต้องดูรายละเอียดกันหน่อยใช่ไหมครับ ไอ้ตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยแหละสำคัญเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้ความคุ้มครองเต็มที่จริง ๆ ตอนที่ต้องการมัน งั้นเรามาดูประเด็นสำคัญๆที่ควรรู้กันดีกว่าครับ คำถามสำคัญที่ต้องถามทุกครั้งก่อนซื้อประกันเลยก็คือ มีข้อจำกัดหรือข้อยกเว้นอะไรที่เราต้องรู้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าสำหรับแผน Master Home เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขบางอย่างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องประเภทของตัวบ้านครับ แผนนี้เขาครอบคลุมทั้งบ้านที่เป็นตึกล้วน ครึ่งตึกครึ่งไม้แล้วก็บ้านไม้เลย แต่มีเงื่อนไขสำคัญมากๆก็คือ ถ้าเป็นบ้านแบบครึ่งตึกครึ่งไม้หรือบ้านไม้เนี่ยจะต้องใช้เป็นที่อยู่อาศัยส่วนตัวเท่านั้นนะครับ จะทำเป็นออฟฟิศหรือร้านค้าไม่ได้ มีอีกคำหนึ่งที่ต้องรู้จักไว้เลยครับ คือคำว่าระยะเวลารอคอยสำหรับแผนนี้เนี่ยมันหมายความว่าหลังจากที่เราทำประกันไปแล้ว ความคุ้มครองเรื่องน้ำท่วมจะยังไม่เริ่มทำงานทันทีนะครับ แต่จะไปเริ่มมีผลหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 7 วัน อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขมาตรฐานเพื่อป้องกันการทำประกันตอนที่รู้ว่าภัยกำลังจะมาแล้วนั่นเองครับ เรื่องที่ตั้งของบ้านก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากครับ บางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ อย่างเช่น ย่านการค้าที่หนาแน่นมากๆ แบบเยาวราชหรือสำเพ็งเนี่ย ก็อาจจะไม่อยู่ในเงื่อนไขความคุ้มครอง นอกจากนี้ก็ยังมีเงื่อนไขเฉพาะสำหรับบางจังหวัดทางภาคใต้ แล้วก็พื้นที่ที่เคยมีประวัติน้ำท่วมบ่อยๆ อย่างอยุธยาหรือนนทบุรี ซึ่งทั้งหมดนี้ทางบริษัทอาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษครับ โอเค ฟังมาทั้งหมดแล้ว เราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญ 3 ข้อที่จะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นกันดีกว่าครับ สรุปง่ายๆเลย 3 ข้อที่ต้องจำนะครับ ข้อแรกเลย ทุกแผนเนี่ยมีเกราะป้องกันพื้นฐานที่ครอบคลุมภัยหลักๆ ให้เรียบร้อยแล้ว ข้อ 2 เราสามารถเลือกอัปเกรดความคุ้มครองเฉพาะจุดได้ด้วยแผน plus ตามความต้องการของเราเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก อย่าลืมเช็คเงื่อนไขเรื่องประเภทบ้านและที่ตั้งให้ดีนะครับ เพราะนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลย ว่าจะทำประกันได้หรือเปล่า และสุดท้ายนี้ครับ ก็อาจจะต้องกลับมาถามตัวเองกันดูนะครับว่า บ้านที่เรารัก บ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ วันนี้มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงพอจะรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แล้วหรือยัง
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ